สภาวะเศรษฐกิจ ไม่มีแม้ตังค์จะซื้อเหล้า ขนาดขี้เหล้ายังทุกข์ยาก เครียดชิบหาย
กู้เงินปะ ฉันมีแอปเงินกู้ กู้ง่าย ได้จริง หยิบมือถือมา หยิบมือถือมา โหลดแอปมา กรอกชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ วงเงินกู้ 2,000 ถึง 20,000 จะกู้กี่บาท
20,000
ขั้นตอนสำคัญ อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ กดสิ หลังจากกดยืนยันแล้ว เงินจะเข้าบัญชีภายใน 5 4 3 2 ระบบเป็นไรวะ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน กู้เงิน 20,000 ทำไมมันเข้า 12,000 ล่ะ
ลืมบอกไป มันหักค่าภาษี 40%
มึงโกง มึงโกงกู แอปเงินกู้ แค่รู้จักก็หลอนแล้ว แอปเงินกู้เถื่อนๆ ที่ไม่ถูกกฎหมายที่แพร่หลายในโลกโซเชียล ท่านต้องเจอกับการได้เงินไม่ครบ โดนประจานให้อับอาย และยังโดนทวงหนี้แบบโหดๆ อีกนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องบริษัทที่ถูกกฎหมาย โทรถามได้ที่ 1359 แต่ถ้าพลาดไปแล้ว อยากแจ้งความโทรมาปรึกษาเราได้ที่ 1599 ตำรวจ PCT ยินดีครับผม